วันนี้นะครับก็มา test เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเอ่อ Volvo Penta นะครับ เอ ดี สี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ สองร้อยแรงม้านะครับดีเซลหกสูบนะครับ มีหางมาด้วยนะครับตัวนี้จะเอาเครื่องเปล่าๆหรือหางด้วยก็ได้นะครับ เป็นหางดูโอนะครับของ Volvo นะฮะ เดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูนะครับ เครื่องดีเลยนะครับนิ่มมากเลยนะครับ ลองเร่งดูอีกทีนะครับ นิ่มมากเลยนะครับเดี๋ยวดับแล้วสตาร์ทใหม่ดูนะครับ ตัวนี้เป็นสองร้อยแรงม้านะครับ เอ ดี สี่สิบเอ็ด นะครับหกสูบนะครับเครื่องดีมากเลยนะครับเดินนิ่มมากเดี๋ยวสตาร์ทอีกทีนะครับ นี่ไม่มีชุดสตาร์ทนะครับ นิ่มเลยนะครับเดินนิ่มมาก โอเคเลยนะครับ ผ่านนะครับตัวนี้ เร่งอีกสักทีนะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับ